สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ เราลองมาดูกันครับว่า Monthly Planner ครับ ข้อความการไกด์ไลน์การนำทาง พลังงานในเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ หรือในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ย จะมีสิ่งใดมีข้อความใดมี message อะไรที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับ ในการ ดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตหรืออาจจะมีสิ่งใดสัญญาณอะไรนะครับ ที่เข้ามาหาคุณ ผมอ่านไพ่เพื่อให้คุณได้ปรับที่ตัวเองนะครับ ปรับที่พลังงานตัวคุณ ปรับที่การกระทำปรับที่ความคิด ให้เป็นคลื่นความถี่ที่ดี ให้เป็นคลื่นความถี่พลังงานบวก เพื่อคุณจะได้ รับกับสิ่งดีๆนะครับ ดังนั้นผมอ่านไพ่เพื่อการไกด์ไลน์ให้กับคุณเท่านั้นนะครับ ก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดือนกรกฎาคมครับ พลังงานนะครับ เป็นอย่างไร Highest Purpose ครับ Sun in Pisces หมายเลขสิบสอง Align yourself with love and wisdom ครับ Highest Purpose เนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดนะครับในชีวิต ในเดือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าไพ่ใบนี้คือความสงบ Align yourself with love and wisdom คือคุณกำลังปรับตัวเองให้อยู่ใน ระนาบเดียวกันครับ กับความสุขกับจิตวิญญาณนะครับ กับเป้าหมายที่แท้จริงของตัวคุณ ธีมพลังงานนะครับ เดือนกรกฎาคมครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ แล้วก็มี Eclipse in Virgo ครับ Reorganization ครับ Choose strategy and responsibility carefully การเลือกการตัดสินใจนะครับ การเลือกการตัดสินใจในเรื่องของงานนะครับ การปรับกระบวนการในเรื่องของการทำงาน การปรับกระบวนการในเรื่องของการใช้ชีวิต การปรับสมดุลต่างๆในชีวิตทั้งการทำงาน การไล่ล่าความสำเร็จนะครับ หรือ รวมถึงในเรื่องราวของการกลับเข้ามาสู่โลกภายในหรือสมดุล จากจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ สิ่งใดที่อาจจะเข้ามานะครับ พลังงานที่อาจจะเกิดขึ้น พลังงานที่อาจจะเข้ามานะครับ ชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็มี Moon in Cancer ครับ หมายเลขสิบหก Belonging ครับ A sensitive introspect uh, introspective phase ครับ ต้องบอกว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอารมณ์ของคุณความรู้สึกของคุณจะมีพลังงานมากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าใช้อารมณ์ที่ดีในการขับเคลื่อนชีวิตใช้ ความรู้สึกดีๆนะครับในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวคุณให้มากขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับหรือพลังงานหลักๆเนี่ยของคุณเลยคือ คือโลกภายในผมรู้สึกว่า สิ่งสำคัญเลยคือเป้าหมายของคุณ กระบวนการที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายคุณมีความกดดันคุณมีความเครียด คุณมีความกังวลหรือเปล่านะครับหรือคุณจะปล่อยวางผลลัพธ์หรือคุณจะปล่อยวางความกังวลนั้นได้อย่างไร สิ่งสำคัญเลยที่ผมรู้สึกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่มันเป็นพลังงานหลักๆคือนี่เลย higher purpose คือเป้าหมายสูงสุดของคุณ เป้าหมายสูงสุดคือพลังงานของความรักและสติปัญญาหรือ wisdom หรือองค์ความรู้ต่างๆของคุณ ดังนั้นผมเห็นการเดินทาง สำหรับบางคนที่มันเป็นการเดินทางที่ควบคู่กันไป ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณของคุณถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้คุณเกิดความสมดุลในชีวิตเกิดขึ้นมาบางคนในไพ่ใบนี้นะครับ Virgo ราศีกันเนาะเป็นราศีของธาตุดินอาจจะพูดถึงความมั่นคงใน ในหน้าที่การงานมากขึ้นความมั่นคงในอารมณ์ของคุณ Eclipse in Virgo เนี่ย Eclipse มันคือจุดเปลี่ยนมันคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าบางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตของคุณก็ได้ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้วิถีชีวิต โดยไม่ได้สนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณแต่คุณอาจจะเพิ่งมาสนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่างเปล่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไล่ล่าความสำเร็จไขว่คว้าความสำเร็จทางโลกแต่ทำไมมันว่างเปล่านะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับชาวธนูบางคนเนาะ การทำให้ตัวเองอยู่ในระนาบเดียวกันกับ highest purpose ครับหรือเป้าหมายสูงสุดของจิตวิญญาณของคุณหรือภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณคือสิ่งที่จำเป็นและมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันเป็นของคุณอะยังไงมันก็เป็นของคุณ belonging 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 เนี่ยคือการเป็นเจ้าของก็ได้หรือเป็นสิ่งของก็ได้เนาะ มันเป็นอารมณ์คล้ายๆกับถ้ามันมีเยอะจนเกินไปมันจะกลายเป็นการยึดติดการครอบครอง แต่บทเรียนกรรม เราถูกสอนกันมาเสมอเนาะว่าเราห้ามยึดติดห้ามห้ามครอบครองเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไขว่คว้ามันเป็นภาพมายามันเป็นภาพลวงตานะครับดังนั้นการไม่ยึดติด คุณมั่งคั่งร่ำรวย คุณไม่ยึดติดการเงินคุณมีการแบ่งปันเงินออกไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณมีความรักเหมือนกันคุณไม่ได้ยึดติดอะว่าเขาจะต้องเป็นของคุณเขาสามารถที่จะไปเติบโตนะครับในรูปแบบชีวิตของเขาได้ถ้าคุณมีความยึดติดคุณจะเป็นเป็นในลักษณะที่คนนี้จะต้องเป็นของฉันเท่านั้นฉันมีความทุกข์เมื่อไม่มีเขาหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นดังนั้นผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ มันเป็นอะไรที่คุณต้องสงบมากขึ้น ต้องนิ่งมากขึ้นนะครับ หรือต้องให้ความสนใจกับปัจจุบันขณะของตัวเองมากขึ้นนะครับ เราลองมาดูกันว่า คำแนะนำเนาะจะมีสิ่งใดพลังงานอะไรเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้บ้างครับ Nine of Coins ครับ Nine of Coins คือการเริ่มต้น บางคนเป็นการเริ่มต้นงาน บางคนเป็นการเริ่มต้นไอเดีย มีไอเดียแหละ อย่างที่ผมบอกว่า Higher Purpose เนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุด ของคุณ หรือคุณจะรู้ชัดเจนได้อย่างไร หรือคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องได้อย่างไร ก็คือการฟังตัวเองให้มากขึ้น การ connect นะครับกับเสียงเรียกภายในของตัวเองให้มากขึ้น เราก็บางคนอาจจะเป็นการรีโปรเจกต์รีผลงานนะครับ หรือ ทำในเรื่องราวของเปลี่ยนกระบวนการทำงานแผนการการตลาดบางอย่างใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือเหมือนเป็นการ มันเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้วแหละ ในความสำเร็จของคุณอะแต่กระบวนการมันอาจจะยังไม่ ไม่ได้เป็นที่พึงพอใจสำหรับคุณก็ได้ ดังนั้นมันอาจจะ อยู่ในกระบวนการของการแบบปรับการเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันเกิดการเข้ารูปเข้ารอยนะครับ ก็ได้สำหรับ Nine of Coins ครับ ธีมเดือนนี้คือเงินครับ เงินเท่านั้นนะครับ เงิน Three of Wands ครับ เงินงานครับ การใช้ชีวิตครับ สำหรับชาวธนู ด้วยราศีธนูหรือลัคนาธนูนะครับ เป็นราศีของธาตุไฟเนาะ ดังนั้น คุณต้องปลุกไฟในตัวเอง ให้ได้ ปลุก passion ในตัวเองให้ได้ หาแรงจูงใจนะครับ ในการใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็มี Hangman ในพลังงานของชาวธนู หลายๆคนเป็นคน คุณมี คุณอาจจะอยู่ในลัคนาที่เป็นชาวธาตุดินก็ได้ นะครับ คือถ้าเราไปคำนวณ แผนภูมิดวงของเราเนี่ย ลัคนาของเราอ่ะอาจจะไปอยู่ในธาตุดินธาตุน้ำหรือราศีที่ประจำในธาตุดินธาตุน้ำก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่คุณเป็นชาวธนูที่มีความอดทน คุณเป็นชาวธนูที่ เฝ้ารอความสำเร็จได้ คุณเป็นชาวธนูที่แบบ ไม่ได้ใจร้อนอะผมรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธนูที่ใจเย็น เพราะว่าธนูส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนเนาะแต่เหมือนคุณมีความมั่นคงของดินเกิดขึ้นมาด้วย และคุณ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันมีทิศทางโอกาสเปิดออกสำหรับคุณให้คุณสร้างความ อุดมสมบูรณ์หรือสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังทำหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเป็นเริ่มต้นเกี่ยวกับชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคุณมันเปิดออกแล้วนะครับ และในเดือนนี้ธีมของเดือนเนี่ยมันขึ้นมาเป็น Nine of Coins แน่นอนว่า Nine of Coins คือการมีเงิน การใช้เงิน การเปย์เงิน การมีความสุขกับตัวเอง การมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าคุณจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าธุรกิจของคุณ จะสร้างกำไรให้คุณเท่าไหร่ก็ตาม ได้น้อยได้มาก แต่พลังงานของไพ่อยากจะบอกให้คุณเนี่ยรู้สึกขอบคุณหรือซาบซึ้งที่คุณมี เพราะว่าคุณมี คุณมีอยู่แล้ว ชาวธนูครับ คุณมีเงินครับ แต่อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคุณที่แบบ คุณยังรู้สึกจน คุณยังรู้สึกไม่มี หรือคุณยังรู้สึกว่าแบบฉันยังไม่พอก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้คุณอาจจะต้องหันกลับมา คอนเน็กกับตัวเอง หันกลับมาแบบ อยู่กับความสงบมากขึ้น อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น อยู่กับสิ่งที่คุณมี เห็นสิ่งที่คุณมีให้ให้มันมีคุณค่า แล้วสิ่งที่คุณมีเนี่ยแหละ จะเป็นตัวพลังงานดึงดูดให้คุณได้พบกับโอกาสทิศทางมากมาย หลายๆคนในเดือนนี้คือสู่ความสำเร็จของคุณมันขึ้นมาเป็น Three of Wands Three of Wands คือการเปิดโอกาสให้ตัวเอง คือการกล้าลุย กล้าทำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ตามเสียงเรียกภายในของคุณ ผมเชื่อว่ามันมีเสียงเรียกให้คุณทำอะไรบางอย่าง หรือมันมี pop up อะไรดลจิตดลใจ คุณให้คุณตัดสินใจทำเรียนรู้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมหรือ ออกไป ลองผิดลองถูกออกไปใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับคุณก็ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่คุณจะได้มีประสบการณ์เอามาพัฒนาตัวเอง พัฒนางาน พัฒนาโปรเจกต์ พัฒนาธุรกิจ หรือพัฒนาตัวคุณเองเนี่ยให้เป็นคนในเวอร์ชันที่ดีขึ้นก็ได้นะครับถามว่าอุปสรรคบททดสอบผ่านไปได้ไหม มันอยู่ในตำแหน่ง Hierophant หลายๆคนอาจจะบอกว่า Hierophant คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ใช่ครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า Hierophant คือปัญญา สิ่งที่จะทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคหรือบททดสอบได้คือปัญญา คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ คือใช้ปัญญาอยู่เหนือความกังวล คือใช้จิตของคุณใช้ องค์ความรู้ใช้ knowledge หรือใช้เขาเรียกว่า ใช้มุมมองในความเป็นไปได้เนี่ย ที่ดีสู่ชีวิตของคุณ แน่นอนว่าในเดือนนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของอุปสรรคบททดสอบต่างๆ จะผ่านไปได้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเข้ามาช่วยเหลือ แน่นอนว่าพลังงานในการช่วยเหลือของเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งเลยก็คือมาจากพลังงานของตัวคุณ คุณคือพลังงานตั้งต้นในการดึงดูดเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์หรือแม้แต่ God Source Energy หรือ Spirit จิตวิญญาณ วิญญาณบรรพบุรุษต่างๆ ให้มาช่วยเหลือคุณ เริ่มจากตัวคุณเป็นพลังงานที่ดี เริ่มจากตัวคุณที่คุณโฟกัสที่ พลังงานบวกนะครับ แน่นอนว่าคุณก็จะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามา Major Accomplishment ครับ หรือความสำเร็จหลักๆในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือ Hangman Hangman คือการแก้ไข ปรับเปลี่ยน ยืดหยุ่น สมดุล หรือหาช่องทาง หาโอกาส เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยน mindset ถ้าคุณดูเนาะ Hangman ในไพ่ใบนี้เหมือนแบบกับหัวใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเขากำลังเล่น ไม่รู้ว่าเราเคยเล่นตอนเด็กผมเรียกไม่ถูกว่าเล่นอะไร มันคือการแก้ไขปรับเปลี่ยน แน่นอนว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นการปรับเปลี่ยนในภายนอก แต่มันคือการปรับเปลี่ยน ตัวคุณภายใน เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกให้มันเป็นพลังงานดีๆ เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความมั่นใจว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจ เปิดธุรกิจ หรือคุณอยากจะเริ่มต้น หรือคุณอยากจะลองให้รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณต้องเอาชนะความกลัวนะครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณไปเสี่ยง หรือบอกให้คุณแบบ ลาออกจากงานที่ไม่ชอบที่ไม่ใช่ แต่ให้คุณวางแผนแล้วตัดสินใจดีๆ ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับ ดังนั้นไพ่มีการเริ่มต้นใหม่ ไพ่มีการเติบโตขึ้นมาสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ผมรู้สึกว่าความสุขความสบายใจเนี่ย มันจะทำให้คุณเหมือนมีเงินนะครับ มีความมั่งคั่ง มีโอกาสดีๆเข้ามา จริงๆผมอยากจะ confirm กับคุณมากๆ การที่คุณบอกตัวเองทุกเช้าว่าคุณโชคดี หรือในแต่ละวันคุณสามารถมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วยืนยันกับตัวเองว่า เฮ้ย วันนี้โชคดีนะ วันนี้แบบ ฉันได้เจอสิ่งดีๆเนี่ย มันจะ มันจะเห็นครับ คุณจะรับรู้ได้เลยว่า เฮ้ย คุณโชคดี เมื่อวานผมก็แบบ ก็เจอความโชคดีเนาะ ผมก็ ไปออกกำลังกายเสร็จ ผมก็จอดรถอยู่ แล้วก็มีคุณตำรวจเขาก็โบกรถเนาะ แล้วผมก็ออกมาจากสนามกีฬาคนเดียวเพื่อที่จะรอให้รถวิ่งผ่านไป เพราะว่าเหมือน คุณตำรวจเขาโบกอีกทางนึงอยู่ ผมก็จอดรอ ตรงนั้น เขาก็มองหน้าแล้วเขาก็แบบ บอกให้รถหยุด แล้วก็ให้ผมแบบข้ามไปก่อน ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันโชคดีจัง อันนี้ผมรู้สึกได้เลยว่านี่คือความโชคดี นี่คือเหมือนพลังงานอะไรบางอย่างไม่รู้ช่วยเราให้แบบ เออเราไปก่อนทั้งที่รถทางอื่นอะเยอะมากๆ แต่ผมรอตรงนั้นคนเดียว เขาให้ผมไปก่อน ผมก็เลยรู้สึกว่าโชคดี ผมบอกกับตัวเองตอนนั้นเลยว่าขอบคุณความโชคดีจังเลย ไม่ต้องแบบรอนานอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นนี่แหละครับ คุณเป็นพลังงานของความโชคดีอยู่แล้วนะครับ ในตัวคุณชาวธนูครับ และคุณคือพลังงานของความสำเร็จในตัวเองอยู่แล้วนะครับ คุณแค่ต้อง หาเส้นทางวิธีที่จะคอนเนคกับตัวเองแล้วก็ให้อยู่ในงานที่ชอบในงานที่มันเป็นจิตวิญญาณของตัวคุณให้ได้นะครับ อะไรจะเข้ามาครับอะไรจะเกิดขึ้นครับในเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีธนู Rhino Spirit ครับ Overcome any obstacles ครับหมายเลขห้าสิบ Overcome any obstacle เนี่ยมันคือ บททดสอบอุปสรรคปัญหาต่างๆมันจะผ่านไปได้แน่นอนอย่างที่ผมตั้งในตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยในตำแหน่งที่สี่มันเป็น Hierophant ขึ้นมา มันคือปัญญามันคือสตินะครับมันคือมุมมองของคุณมันคือวิธีคิดมันคือ การเลือกที่จะมองโอกาสการเลือกที่จะมองเห็น อีกด้านหนึ่งของปัญหาให้ได้แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอุปสรรคบททดสอบต่างๆหรือสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้คุณจะบุก ตะลุย ทำให้มันผ่านไปได้ด้วยไรนอแรดเนาะคือเหมือนแบบแข็งแกร่งอดทนคุณผ่านมันไปได้แน่นอนในอุปสรรคต่างๆดังนั้นจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเชื่อมั่นในปัญญาของคุณเชื่อมั่นใน intuition หรือเซนส์สัญชาตญาณของคุณเชื่อมั่นในการนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเชื่อเชื่อมั่นในการช่วยเหลือในการ support ครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นเองเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้บ้าง ขอใบหนึ่งนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับอะไรจะเข้ามาสำหรับชาวลัคนา ราศีธนู Uncovering Treasure ครับ Beneath the Surface Lay Grace Brandy ครับไพ่ใบนี้คือคุณจะได้ค้นพบ คุณต้องค้นพบครับของขวัญที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเชื่อไหมครับไพ่นี้ขึ้นมาผมรู้สึกตรงเนี้ย ของขวัญที่ล้ำค่าครับมันคือจิตวิญญาณของคุณ มันคือความสามารถมันคือปัญญามันคือความรักมันคือ มันคือพลังงานแห่งจิตของคุณอะ ที่จะจัดการที่จะเลือกที่จะลิขิตชีวิตของคุณ ที่จะแก้ปัญหาต่างๆด้วยความเชื่อใจไว้วางใจในตัวเอง คุณต้องค้นหาสมบัติล้ำค่าตรงนั้นในตัวคุณให้ได้ซึ่งมีอยู่แล้วบางคนอาจจะเป็น ของติดตัวของเก่านะครับบางคนอาจจะเป็น คุณมีอยู่แล้วแหละ คุณมี สิ่งล้ำค่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่เห็นเพราะว่าคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่าหรือคุณมีศักยภาพแล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่าดังนั้นจงสร้างคำยืนยันที่ดีคำยืนยันพลังงานบวกเนี่ยกับตัวเองเยอะๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันคำแนะนำในเรื่องของงานนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู คำแนะนำครับในเรื่องของการงาน The Loving Woman ครับคำแนะนำในเรื่องของการงานคือการมีความสุขกับการทำงาน แน่นอนครับ คุณต้องมีความสุข คุณต้อง enjoy กับการทำงาน คุณต้องรู้สึกว่างานที่คุณทำอ่ะมันเติมเต็มคุณให้ได้ ผมรู้สึกว่ามันมันจะมีคนดีๆเข้ามาก็ได้ people เนี่ยคือสภาพแวดล้อมมันจะดีขึ้น มันไม่ได้ดีขึ้นจากใครนะ มันดีขึ้นจากสภาพแวดล้อมภายในตัวคุณก่อน เมื่อสภาพแวดล้อมภายในของตัวคุณดีอ่ะ ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมของคุณภายนอกมันไม่ดีอ่ะ แต่คุณสามารถที่จะมีความสุขกับตัวเองได้ คุณสามารถมีความสุขกับงานได้ นะครับ ดังนั้นในเรื่องของงานผมรู้สึกว่า ใส่ใจ ใส่ความรัก ใส่คุณค่าในงานลงไป เห็นคุณค่าของตัวคุณในงาน เห็นคุณค่าของงานว่ามันมีประโยชน์อะไรต่อสังคมต่อคนอื่นบ้าง ต่อลูกค้าของคุณบ้าง นั่นแหละครับ ใส่ความรักลงไป และมันจะสร้างเป็น มันจะสร้างเป็นผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมาให้กับคุณเองนะครับ คุณจะมีความสุข กับ สิ่งที่ได้รับมาเอง เราก็จงเชื่อมั่นนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจเริ่มต้นอะไรอยู่ในงานของคุณ จงศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในศักยภาพความสามารถของตัวคุณนะครับ คำแนะนำในเรื่องราวของเงินครับ การเงินนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเดือนกรกฎาคม Deserving ครับ Consciousness หกหก ครับ Angel Number ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วรวมกันเป็นได้หมายเลข สิบสอง นะครับ ก็คือ highest purpose ของคุณ แน่นอนว่าคุณอาจจะ กำลังพาตัวเองไปอยู่ในเส้นทางที่มันเป็นเป้าหมายของชีวิต เป้าหมายของจิตวิญญาณ งานที่ตอบโจทย์จิตวิญญาณของตัวคุณอยู่ก็ได้นะครับ มันคือช่วงกระบวนการของการค้นหานะครับ ค้นพบบางสิ่งบางอย่างก็ได้ มันอยู่ในช่วงของการผ่านบททดสอบยากๆไป ในเรื่องของเงิน consciousness คือจิตสำนึก ความคิดของคุณ deserving คือความคู่ควร เงินจะเข้ามาหาคนที่คู่ควร เงินจะเข้ามาหาคนที่มีความสุข กับเงิน เงินจะเข้ามาหาคนที่มีความสุขหรือมีเขาเรียกว่ามีความเห็นคุณค่า นะครับ ในเงิน ถ้าคุณ ผลักไสเงิน ถ้าคุณใส่ความเชื่อว่าเงินเป็นกิเลส เงินคือความ เขาเรียกว่าทำให้คนแบบ คนรวยเป็นคนไม่ดี ถ้าคุณมีความเชื่อต่างๆเหล่านี้อยู่ คุณจะไม่ได้เงินครับ หรือได้เงินยาก ดังนั้นการเปลี่ยนมุมมองการเปลี่ยนความเชื่อในเรื่องของเงินคือสิ่งที่จำเป็น เพราะว่า deserving คุณทำอะไรไป คุณเพาะปลูกอะไรไป คุณใส่พลังงานอะไร ลงไป ในงานในธุรกิจ ที่มันสร้างเงินให้กับคุณ คุณก็จะได้รับเงินนั้น คุณแค่ทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของงานด้วยเนาะว่า ธรรมชาติของงานการขายของหรือการทำธุรกิจมันมีจังหวะขายดีขายไม่ดี คุณจะไป สำหรับผมอะ ผมก็เคยขายของเนาะผมก็เคยอยู่ในร้านที่แบบ ขายได้เดือนละสามแสนขายได้เดือนละสองหมื่นเออวันละสามแสนวันละสองหมื่นก็มีผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นธรรมดา แต่เราส่วนใหญ่ เราเอา พลังงานไปจดจ่อที่ มันได้น้อยรายได้น้อยวันนี้ขาดทุนวันนี้ไม่ได้กำไรแต่เราเริ่มสนใจในเรื่องราวแบบนี่มันเป็นธรรมชาติที่สุดของการทำธุรกิจของการทำงาน คุณอาจจะต้องเอาเวลานะครับหรือเอาความคิดของคุณไปจดจ่อว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีให้ ให้มันได้ยอด ที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับดังนั้นในไพ่ใบนี้คือการเงินของคุณเข้ามาอยู่แล้วล่ะผมเชื่อว่าคุณที่มาเจอคุณมีเงินเนาะ คุณมีเงินในแบบของคุณ อยู่ตอนนี้ เท่าไหร่ก็ตามให้รู้สึกซาบซึ้งกับเงินนั้นให้รู้สึกซาบซึ้งกับงานนั้นให้รู้สึกซาบซึ้งกับความโชคดีสิ่งดีๆที่เข้ามาเพราะว่าคุณจะดึงดูดอีกเยอะแยะเลยนะครับคำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับ Travel ครับ คนโสดนะครับ Energy ของคนโสดก็อาจจะพาตัวเองไปเที่ยวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้คุณได้เจอกับ ใครบางคนก็ได้สมมติคนโสดเนาะคุณออกไปเที่ยวคุณพาตัวเองออกไปเจอผู้คนคุณทำตัวเองสวยงามคุณทำตัวเองให้ดูมีเสน่ห์คุณทำตัวเองให้มีคุณค่าเปย์ตัวเองจากการ ซื้อของดีๆให้ตัวเองบ้างซื้อหนังสือดีๆให้ตัวเองพาตัวเองไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันอาจจะทำให้คุณได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้หรือใครที่เป็นคู่เป็นแฟนกันก็อาจจะมีโอกาสในการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้หรือไปฮันนีมูนก็ได้นะครับดังนั้นในความรักในความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าในไพ่ตรงนี้มันคือการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน การใช้เวลานะครับไปเดทกันการการมีเวลาให้กันนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับคนโสดก็หาเวลาไปเที่ยวเนาะเผื่อเจอคนที่แบบถูกใจก็ได้นะครับไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการแชทต่างประเทศก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ก็ น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการสนับสนุนทุกการ support ครับมีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆก็ขอบคุณมากๆครับ